สวัสดีครับ พี่พี่น้องๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับแนวทางของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสามพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับวันนี้ล่ะหลังจากที่รัฐบาลไทยได้ประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็คงสิรู้ดีนะครับทราบผลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทราบผลกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้ค่ะสิมาว่างสูตรชนสูตรให้กับพี่กับน้องนะครับพี่น้องครับสำหรับก่อนอื่นนั่นนะครับเซียนขอนแก่นกสิขอสรุปแนวทางนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนนะครับพี่น้องเฮากับมาสรุปผลมาเบิงแนวทางที่สรุป กันก่อนนะครับพี่น้องก่อนที่สิวางแนวทางวันที่สิบหกนะครับพี่น้องก่อนที่สิวางแนวทางวันที่สิบหกเซียนขอนแก่นก็สิขอสรุปแนวทางวันที่ หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนนะครับพี่น้องเนาะว่าเป็นจังใดกันนั่นอาทราบผลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นจังใดครับ โชคดีกันแน่บ่เนาะเฮงๆปังๆกันแน่บ่ครับสำหรับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม งวดประจำวันที่หนึ่งเดือน สามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องอ่ะเฮากับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่น้องเนาะสรุปผลกันแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ วันที่ อ่าหนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสรุปผลหลังที่รัฐบาลประกาศผลไปนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะนะครับผมที่สรุปกันนะครับผมมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับโอ้วันที่สิบ วันที่หนึ่งเดือนสามนะครับอ่า อ่าสิมาสรุปผลให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผม อ่ะ เอาก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสูตรชนสูตรนะครับพี่น้องเด้ออ่ะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่น อ่าเซียนขอนแก่นนะครับ ฟันไปที่แปดนะครับพี่น้องเนาะสูตรชนสูตรอ่า อ่าก็คือ หลุดนะครับฟันไปที่แปดนะครับผม อ่าสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับอ่าเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ รัฐบาลไทยนะครับพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรชนสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมๆกันครับสูตรที่หนึ่งเด่นเจ็ดรองเจ็ด นะครับพี่น้องสูตรที่หนึ่งนะครับเด่นเจ็ด เด่นเจ็ดรองเจ็ดนะศูนย์อยู่นอกกรอบก็มีสิทธิ์มาเซียนขอนแก่นก็พูดไปเรียบร้อยนะครับเป็นอ่าแล้วก็ บอกกับพี่กับน้องไปเรียบร้อยนะครับเด่นเจ็ดรองเจ็ดศูนย์อยู่นอกกรอบกับมีสิทธิ์มากขึ้นกันเนาะครับพี่น้องอ่าส่วนสูตรที่สองนะครับพี่น้องสูตรที่สอง นะครับผม ห้ากับสองเด้อครับพี่น้องเด้อเซียนแนวทางของเซียนขอนแก่น นะครับผมสูตรที่สามนะครับพี่น้องแปดกับเก้านะครับผมแปดกับเก้า สูตรที่สี่นะครับพี่น้องเด้อสองกับสามครับสองกับสาม แม่นว่าครับพี่น้อง แม่นครับผม สองกับสามนะครับสูตรที่สี่สูตรที่ห้านะครับพี่น้องเด้อ แปดสองหกนะครับพี่น้องสูตรที่ห้าแปดสองหกนะครับพี่น้อง แล้วก็ฟันตัวเดียวนะครับพี่น้องฟันตัวเดียว แปดเก้าสามเซียนขอนแก่นฟันไปที่แปดนะครับผมสรุปแล้วนะครับพี่น้องสูตรชนสูตรเซียนขอนแก่นฟันไปที่แปดตัวเดียวอ่าพิษนะครับ บ่มานะครับแปดมาที่เก้ากับสามนะครับผม เก้าล่าง สามบนนะครับพี่น้องแต่เซียนขอนแก่นฟันแปดก็ บ่มานะครับพิษไปนะครับพี่น้องอ่าสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับผมก็คือเข้าไปที่เด่นเจ็ด รองเจ็ดอ่า ศูนย์นะครับศูนย์อยู่นอกกรอบนะครับมาเจ็ดมาล่างนะครับพี่น้องเด้อเจ็ดมาล่างศูนย์มาบนนะครับพี่น้องสูตรที่หนึ่งส่วนสูตรที่สองห้ากับสองอ่าบ่มานะครับพี่น้องเนาะสูตรที่สองบ่มานะครับผม สูตรที่สามนะครับ แปดกับเก้านะครับผมพี่น้องมาเก้า ล่างนะครับพี่น้องเนาะสูตรที่สามเดินดีนะครับ เก้ามาล่างนะครับพี่น้องสูตรที่สี่ ห้า เอ้ยสองกับสามนะครับพี่น้อง มาสามบนนะครับพี่น้อง สูตรที่ห้านะครับสองอ่ะแปด สองหกนะครับ มาที่หก นะครับมาหกนะครับบนนะครับพี่น้องเนาะอ่ะ ฟันตัวเดียวก็คือมา ฟันตัวเดียวแปดไม่มามาเก้ากับสาม นะครับผมเก้าล่างสามบนนะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นสูตรชนสูตรอ่ะ เราก็ไปดูพร้อมๆกันนะครับพี่น้องหลังจากสูตรชนสูตรผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะอ่าเซียนขอนแก่นกับมาเบิ่งตอนอ่าช่วงที่ อ่าสูตรชนสูตรเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่ง ที่เซียนขอนแก่นจับให้นะครับพี่น้องอ่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สูตรชนสูตรนะครับแล้วก็ เลขเด่นนะครับผมเลขเด่น บนล่างนะครับพี่น้อง เลขเด่นบนล่างนะครับ อ่ารัฐบาลไทยนะครับจับคู่นะครับชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องเด้อชุดที่หนึ่ง แปดเก้าสามนะครับพี่น้องแปดเก้าสามศูนย์หนึ่งสองนะครับ จับคู่เซียนขอนแก่นจับคู่ให้นะครับพี่น้อง ถ้าแปดมาก็แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง อ่าถ้า เก้ามาก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง ถ้าสามมาก็คือสามศูนย์สามหนึ่งสามสองเนาะพี่น้องครับเซียนขอนแก่นก็วางให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเราเซียนขอนแก่นก็บอกว่าชุดที่หนึ่ง อ่าแล้วจับคู่ให้นะครับผมอ่ามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นก็มาจับคู่ให้ที่หลังนะครับพี่น้องนี่คือชุดแรกที่เซียนขอนแก่นอ่าวางแนวทางให้แล้วก็บริจับคู่นะครับผมกะแนวทางกะ เซียนขอนแก่นก็มาจับคู่ให้ที่หลังนะครับจับอ่าจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ามาเจาะมาจับคู่มาอ่าเน้นให้นะครับพี่น้องอ่าชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องที่เซียนขอนแก่นวางไปให้พี่น้องนะครับพี่น้องชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องชุดที่หนึ่งรัฐบาลไทยนะครับ เลขเด่นบนล่างนะครับเลขเด่นบนล่างแปดกับเก้านะครับเซียนขอนแก่น ฟันแปดกับเก้าด้วยครับพี่น้องเด้อฟันแปดกับเก้านะครับผม จับคู่ชุดที่หนึ่งนะครับ คู่ ชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องแปดเก้าสามนะครับ หลัก หลักสิบนะครับพี่น้องแปดเก้าสามหลักสิบนะครับพี่น้อง แปดเก้าสามหลักสิบนะครับพี่น้องส่วนหลักหน่วยนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับพี่น้องศูนย์หนึ่งสองนะครับพี่น้องอ่าเบิ่งไปพร้อมๆกันครับเราจับอ่าเส้นขอนแก่นกันเน้นไปที่แปดกับเก้านะครับหลักสิบส่วนหลักหน่วยก็ศูนย์กับสองนะครับอ่า จับคู่นะครับพี่น้องแปดศูนย์นะครับผมแปดหนึ่งแปดสองเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า เก้าศูนย์เก้าอ่าไม่ใช่นะครับพี่น้องเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองสามศูนย์สามหนึ่งสามสองนะครับพี่น้องอ่า ชัดบ่ครับพี่น้องพี่น้องชัดชัดบ่ครับอ่าสำหรับจอเน้นๆนะครับพี่น้องเส้นขอนแก่นก็จอเน้นๆไปที่แปดศูนย์แปดสอง เก้าศูนย์เก้าสองนะครับพี่น้อง จอเน้นๆให้ อ่าแต่มาสามศูนย์นะครับพี่น้องมาสามศูนย์ กันนะครับพี่น้องกันชุดที่หนึ่งเซียนขอนแก่นมาเพิ่มเติมให้นะครับกัน เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็เก้าสามนะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นกันให้เก้า กันให้เก้าเจ็ดนะครับพี่น้อง เก้าสามเก้าเจ็ดนะครับพี่น้องกันให้ก็มาที่เก้า เก้าเจ็ดนะครับพี่น้อง มาตัวกลับของเซียนขอนแก่นเก้าเจ็ดนะครับมาเจ็ดเก้านะครับลางส่วนบนมา สามศูนย์มาศูนย์สามนะครับพี่น้องเด้งบนลางเลยครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องอ่าเด้งบนลางเลยนะครับพี่น้องเนาะเซียนขอนแก่นจับผู้ให้ครับผมหลังจากนั้นนะครับเซียนขอนแก่นกลับมาว่างไงอีกชุดที่สองนะครับพี่น้องเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่น้องครับผมอ่ะ ชุดที่สองนะครับเซียนขอนแก่นก็มาวางให้อีกชุดที่สอง อ่านะครับ ย้อนไปเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องถ้าพี่น้องอ่า บ่เห็นนะครับหรือว่า หรือว่าคิดว่าเซียนขอนแก่นนะครับมาพูดลอยๆบ่แม่นนะครับเอามาเว้าลอยๆบ่แม่นนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็อ่ามีอ่าหลักฐานนะครับแล้วก็เอามาให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้นะครับผมเป็นหลักฐานที่ว่าเซียนขอนแก่นนะครับวางไปตอนแรกก็บ่ได้จับอ่าบ่ได้อ่าวงกลมบ่ได้เน้นให้แต่ว่าเซียนขอนแก่นก็มาเน้นให้ที่หลังเนาะครับพี่น้องอ่าแต่ก็มาตัวที่บ่ได้เน้นนะครับเป็นตัวที่แบบ อ่าบ่ได้วงกลมให้นะครับพี่น้องเด้งบนรางนะครับชุดที่ชุดที่หนึ่งมาเบิ่งชุดที่สองครับโค้งสุดท้ายนะครับมือหวย มือรัฐบาลเพิ่นประกาศผลนะครับผม อ่า มือรัฐบาลเพิ่นประกาศผลนะครับเซียนขอนแก่นก็มามาว่างโค้งสุดท้ายให้มือสุดท้ายโค้งสุดท้ายตอนเช้านะครับพี่น้องอ่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆพ่อๆพ่อแม่พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับผมอ่าได้เบิ่งได้เห็นกันนะครับตอนเช้าตอนเช้านะครับผม ตอนเช้าวันที่หวยออกนะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นกลับมาว่างให้ตอนเช้านะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรัฐบาลไทยนะครับ เซียนขอนแก่น โค้งสุดท้ายนะครับ ชุดที่สองนะครับพี่น้อง นะครับผม เซียนขอนแก่นก็เขียนหนึ่งนะครับว่างให้หนึ่งศูนย์หกนะครับพี่น้องหนึ่งศูนย์หก นะครับ แปด เก้าศูนย์นะครับผมถ้าผมจับเป็นหลักสิบถ้าผมจับเป็นหลักสิบบนข้างบนนี่ก็คือจะเป็นศูนย์สามนะครับบังเอิญนะครับเซียนขอนแก่นเขาได้ว่างไปแล้วนะครับที่แรก นะครับได้ว่างไปแล้วตั้งแต่ สามศูนย์นะครับผม แปดหนึ่งนะครับผมหลักสิบนะครับก็เลยต้องเอาตามเดิมนะครับเป็นหลักสิบอยู่ข้างล่างเป็นหลักหน่วยอยู่ข้างบนก็เลยเป็น อ่าว่างไปนะครับจับคู่ให้ก็เหมือนเดิมนะครับแปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหกนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมมาเป็นกับเลขหกนะครับเป็นแปดหก ส่วน เก้ามาก็เป็นเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะครับพี่น้องเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหก นะครับสามมาก็คือสามหนึ่งสามศูนย์สามหกนะครับพี่น้องอ่ะกันศูนย์หกแล้วก็เก้าเก้าสามนะครับพี่น้องที่เพิ่มเติมนะครับศูนย์หกเก้าสามนะครับกันนะครับพี่น้องอันนี้ก็อยู่ในชุดของเขาอยู่แล้วครับแปดหนึ่งหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับแต่เซียนขอนแก่นก็ เจาะไปที่ศูนย์อ่าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์แปดหกเก้าศูนย์เก้าหกนะครับแล้วก็ สามศูนย์บริเจาะบริวงกลมให้นะครับพี่น้องอ่าแต่ก็ยังมานะครับศูนย์สามนะครับ ผล ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาศูนย์สามนะครับเซียนขอนแก่นให้สามศูนย์ชุดที่สองกับเข่าคือเก่านะครับพี่น้อง สามศูนย์อ่ามาศูนย์สามเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องอ่าอ่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้าเซียนขอนแก่นว่างรัฐบาล หรือว่าว่างอย่างลงไปนะครับว่างฮานอยไปนะครับพี่น้อง ก็จะได้เห็นก่อน ท่านที่บ่ท่านได้ติดตามนะครับสำหรับใครยังบ่ทันมีแนวทางนะครับก็แวะเข้ามารับชมแนวทางมาเอาแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สรุปผลเป็นที่เรียบร้อยรัฐบาลไทยเซียนขอนแก่นค่ะอ่าวางไปสองชุดนะครับผมค่ะเด้งบนล้างนะครับพี่น้องอ่า สำหรับ ตัวเจาะกับผมมานะครับพี่น้องแต่มาตัวที่บ่ได้เจาะนะครับผมแต่กับเข่าคือเก่านะครับพี่น้องบนนะครับ อ่า จับคู่ไปที่สามศูนย์นะครับพี่น้องกับมาศูนย์สามนะครับ ส่วนตัวกันนะครับเก้าเจ็ดนะครับผมชุดที่หนึ่งนะครับเข้ามาเด่งบนรางส่วนชุดที่สองก็ เข้าเฉพาะบนนะครับชุดที่สองเข้าเฉพาะบนอ่าสามศูนย์มาศูนย์สามนะครับพี่น้อง อ่ะเขาก็ไปเบิ้ง ไปตามแนวทางกันต่อนะครับพี่น้องสรุปผลนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เข้าไปที่ จับคู่ไปที่สามศูนย์มาศูนย์สามเด้งบนล่างกันเก้าเจ็ดนะครับมาเจ็ดเก้านะครับพี่น้องอ่า สำหรับงวดวันที่หนึ่งเดือนสามงวด วันที่ สิบหกเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันแนวทางของเซียนขอนแก่นสูตรชนสูตรกันนะครับมาเอาสูตรชนสูตรกันก่อนนะครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะเซียนขอนแก่นที่จับคู่ให้นะครับพี่น้องมาเอาสูตรชนสูตรกันก่อนแนวทางรัฐบาลไทยนะครับของเซียนขอนแก่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเซียนขอนแก่นกับสี่มา จับคู่ให้ที่หลังนะครับพี่น้องก่อนอื่นก็เอาสูตรชนสูตรแนวทางของเซียนขอนแก่นรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอาสูตรชนสูตรไปก่อนถ้าพี่น้องอยากจับก็จับไปก่อนได้เลยครับพี่น้องมีมาให้เห็นแน่นอนครับแนวทางของเซียนขอนแก่น รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามนะครับพี่น้องอ่ะ พี่น้องครับเบิ้งไปน้ำแคปหน้าจอก็ได้นะครับพี่น้องเด้อหรือบ่ทันแคปหน้าจอก็เดี๋ยวเซียนขอนแก่นที่ก็สิยกให้แคปหน้าจอนะครับสูตรชนสูตรงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอได้แคปไว้เลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิมาจับคู่ให้อีกที่หลังนะครับ อ่ะอ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องอ่ะ สำหรับสูตรชนสูตรนะครับพี่น้อง <coughs> สูตรชนสูตรนะครับงวดประจำวันที่สิบหก เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรชนสูตรนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง รัฐบาลไทยนะครับ สูตรชนสูตรนะครับฟันไปที่เก้าตัวเดียวนะครับพี่น้องเด้อแนวทางของเซียนขอนแก่นสูตรชนสูตรฟันไปที่เก้าตัวเดียวนะครับพี่น้อง สูตรที่หนึ่งนะครับพี่น้องสูตรที่หนึ่งเบิ้งเอานะครับผมพี่น้องเบิ้งเอาเซียนขอนแก่นกับเบิ้งตามนี้นะครับพี่น้องเด้อสูตรที่หนึ่งนะครับพี่น้องบ่เห็นหน้ากับว่าเป็นหยังนะครับพี่น้องเห็นตัวเลขชัดบ่ครับพี่น้องอ่าเอาตัวเลขไปพิจารณาก่อนนะครับพี่น้อง อ่าบ่เห็นอ่าหน้าเซียนขอนแก่นกับบ่เป็นหยังครับก็ได้ยินเสียงเอานะครับผมพอได้ยินแต่เสียงครับเป็นอ่า ดีใจแล้วนะครับพี่น้องอ่าเซียนขอนเซียนขอนแก่นกับสิอ่าบอกไปนำ สรุปตัวเลขไปพร้อมนะครับพี่น้องก็เบิ้งครับสูตรที่หนึ่งนะครับเด่นหนึ่งรองเก้านะครับสองอยู่นอกกรอบนะครับพี่น้องเด้อสองอยู่นอกกรอบกับมีสิทธิ์มากเลยครับพี่น้อง อ่าสองอยู่นอกกรอบกับมีสิทธิ์มากส่วนสูตรที่สองนะครับพี่น้อง อ่า สามกับห้าเลยครับสามกับห้า สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามอ่าเบิ้งจับตาดูดีๆนะครับสูตรที่สามนะครับ เก้ากับศูนย์นะครับพี่น้องเก้ากับศูนย์นะครับ สูตรที่สาม เก้ากับศูนย์นะครับสูตรที่สี่นะครับพี่น้องสูตรที่สี่ หกกับเจ็ดนะครับสูตรที่สี่ หกกับเจ็ด อ่ะ แคปหน้าจอแคปได้แคปไปเลยนะครับผม แคปได้แคปไปเลยนะครับผมสูตรที่ห้านะครับหนึ่ง สามเจ็ดนะครับพี่น้องหนึ่งสามเจ็ด อ่าครับผม ฟันตัวเดียวนะครับฟันตัวเดียวนะครับเก้า ศูนย์ สี่ นะครับผมฟันตัวเดียวเก้าศูนย์สี่ฟันไปที่เก้าอีกนะครับ ฟันไปที่เก้าแคปหน้าจอนะครับแคปได้แคปเลยนะครับพี่น้องครับแคปได้แคปเลยฟันไปที่เก้าเลยครับพี่น้องฟันตัวเดียวฟันไปที่เก้าเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิมาจับคู่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เอาสูตรชนสูตรไปก่อนนะครับพี่น้อง อ่าใครอยากให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับ บอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็ใส่จุดนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดติดตามนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้น พิมพ์ภาษาไทยนะครับพี่น้องเข้าไปในช่อง YouTube ด้วยครับพี่น้องเด้อเข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็ใส่จุดนะครับตรงกลางนะครับ บอยไม้สระอีทอทหารสระอีใส่จุดนะครับพี่น้องคลิกเข้าไปนะครับ ก็สิเห็นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับอ่ะแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง แคปหน้าจอแคปได้แคปเลยนะครับพี่น้องเด้อสูตรชนสูตรเพื่อที่อยากจะเอาไปจับก้อนนะครับเซียนขอนแก่นกะวางเป็นแนวทางให้ก้อนนะครับเพื่อที่จะนำไปจับก้อนนะครับชอบสูตรไหนจับไปเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นกะสิมาจับให้อีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมฝากพี่ต้อนน้องไว้นะครับผมเซียนขอนแก่นก็จับชู่อ่าให้เบิ่งโดนแล้วนะครับพี่น้องย่านช่องถูกแบนครับพี่น้องก็แคปได้เลยครับแคปได้แคปเลยนะครับพี่น้อง อ่า ฝากไว้กับพี่น้องอ่ากับพี่น้องแต่เพียงตอนนี้นะครับคลิปคลิปหน้าพอกันไหมนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นที่มาจับ อ่า คู่ให้นะครับสูตรชนสูตรเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ค่ะ สมควรแก่เวลานะครับพี่น้องค่ะฝากพี่ต้อนน้องแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้องอ่าเฮงเฮงปังปังไปน้ำกันงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องอ่า ขอให้เฮงเฮงปังปังไปน้ำกันนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้อง แชร์ออกไปนะครับพี่น้องแชร์ออกไปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์อย่าลืมท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามอ่านะครับอย่าลืมกดติดตามเซียนขอนแก่นไว้ด้วยครับเด้อนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นวางแค่คนเดียวนะครับพี่น้องอ่าแล้วก็ อาจารย์ท่านใดนะครับที่คิดอยากจะแบ่งปันแนวทางนะครับแบ่งปันแนวทางค่ะ แอดไลน์เซียนขอนแก่นเข้ามาได้เลยนะครับพี่น้องอ่าสำหรับ พ่ออ่าสำหรับตาใจดีนะครับเดี๋ยวผมติดตามมาอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับแนวทางของตาใจดีนะครับผมงวดแรกอ่า คลิปแรกนะครับเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่เข้านะครับพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยัง ก็คือเป็นแค่เลขวิ่งนะครับเป็นแค่แนวทางก็ฝากกับพี่กับน้องไป นะครับผมบอกว่าเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุดอ่า งวดนี้บ่เข้างวดหน้าเพิ่นอาจสิเข้านะครับพี่น้องค่ะอย่าเพิ่มตัดสินใจเบิ่งไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ค่ะพี่น้องก็สิได้เห็นมา สำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมก็สิได้เห็นผลงานมานะครับผม อ่า ประจักษ์แก่สายตานะครับลูกแก อ่าไปเข้ามาแล้วก็เคยเห็นนะครับพี่น้องทั้งหุ้นทั้ง นอยรวมนะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นก็วางคนเดียวกับบ่ได้ไปเอาแนวทางท่านอื่นนะครับหรือว่าท่านใดเข้ามาอีกแต่ว่าก็ยังมีผมยังประกาศหาเซียนนะครับที่ที่เข้ามาเป็นสะพานมาแบ่งปันเซียนขอนแก่นก็สิเป็นสะพานบุญให้นะครับพี่น้อง add ไลน์เซียนขอนแก่นเข้ามาเด้อครับอ่าพี่น้องเด้อสำหรับ เซียนท่านใดที่อยากจะวางแนวทางให้ครับทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง add ไลน์เข้ามาครับผมอ่ามาเป็นพระเอกทางช่องผู้ใดที่เป็นพระเอกทางช่องก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยครับพี่น้องอ่ามาแบ่งปันแนวทางเซียนขอนแก่นก็สิอ่า แบ่งปันไปสู่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับผมประกาศเด้อครับ เซียน ที่มีอ่าแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับเข้ามาเข้ามาวางแนวทางในเข้ามาวางแนวทางในช่อง บี ที Channel ได้ ได้เด้อครับพี่น้องเด้อประกาศ อ่าประกาศหานะครับผมเซียนขอนแก่นประกาศหาอยู่ครับ อ่าสำหรับงวดอ่าคลิปต่อไปนะครับผมสีมาจับคู่ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ค่ะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแนวทางของเซียนอของตานะครับตาใจดีนะครับโคราชเดี๋ยวผมตามให้อีกที่นึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ค่ะสวัสดีครับ